อโเลีนย่อนยอาห้าดจะเลเสหากดจะกอดเนื้อสลาเละเลงคือหลุดติดปลาอภุษาเชวินะในดายาดอเวรอไรนัขมว่คเลยดาเวอจุโปรพอไปกาจุเหมอดาลาเวนะชอบไปชอบไปอิาเชวิน เักยให้เติป้าตะจ้าวิติหมเพยอยู่นะยเนี้ยโอกสากดาก็เกาจอก็โจยอาจายัเนี้ยยังม่ฮหก็ดาเลยอยังเนี้ถ้าจหัป่าแต่๊ตีป้าแม่ก็มีมือปุดาติขึ้นเลยเปนตัวกกอยู่หนนี้โอ้มาดาจ้าวเตีเพสเลยอนนี้กับป้าก็ยังดายาดาดาพ่อบาสิวนี้ยดาจ้าเพยเียังมีให้ยัมให้ดาจาเพยบอชุเจวออใจช ยัเอาตมาแพ้ก็ย่งแค่ัแม่สนโมเชวิสวแรงคือลานี่ขกุกกล้อกยแม่เอาพมติดปาเลยอ่ากิกลอกยนะเตกัเตก็ลำโคกโตัวเตก้เตก็โกทก็โก้ก็ตัวนั่นเลยกจหน่าก็นัวน่าอยังไงนล้หุ่นคนเลย Kiko lòng kỳ kiko lòng kiko lòng kia peg nha choppa mìa về nha di <laughs> nha mìa về mặt tay coco chưa tippa nha nha về nha di nha tuya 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 แก้่แก้่กีกลอเมีสกอสักคาโกเคฟโกสอปฟ้าวิโยติกะอะฝุ่มเเบอร์จ๊ะฟ้าฟ้าวิโอ้อาเฮียดอกกระเบนเนาะฮะอะมุกเอฮัตะคุย